สวัสดีค่ะที่เกียว ispeedTV นะวันนี้เกียวพาทุกท่านมาเยี่ยมชมบูธ MG นะคะและวันนี้ MG เขามีสองพระเอกที่อยู่ด้านหลังพี่เกียวนะคะด้านนู้นจะเป็น ไอ เอ็ม ซิก เนี่ยที่กำลังจะเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยนะในขณะเดียวกันค่ะตัวนี้เป็น CYBERSTER นะคะที่มีการปรับในส่วนของสีสันเข้ามานะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเกียวพาชมดีกว่าว่าปีนี้นะบูธ MG ภายในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด เนี่ยมีอะไรเจ๋งๆและมีอะไรเป็นไฮไลท์ตามพี่เกียวมาค่ะ และนี่เป็นพระเอกประจำบูธเขานะสำหรับปีนี้ค่ะนี่เป็น MG IM6 นะคะ ตัวนี้เนี่ยยังไม่เปิดราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะคะ ก็เป็นการ เปิดให้จองสิทธิ์นะเป็นการเปิดให้จองสิทธิ์นะสำหรับรูปร่างหน้าตาคุณดูสิ ใกล้แล้วนะใกล้ขายแล้วก็มาแนวเดียวกับ CYBERSTER นะที่เปิดให้จองสิทธิ์กันก่อนเนี่ยเนี่ยด้านหน้านะให้เซ็นเซอร์มาทั้งสิ้นหกจุดนะคะ มีกล้องรอบคันนะคะ ขณะเดียวกันก็มีตัว เรดาร์นะคะที่ด้านล่าง ไอ เอ็ม เอช พี นะด้านบนก็จะมีเป็นกล้องนะคะเป็นกล้องจับเส้นเลนถนน ระบบ เอ ดี เอ เอส นี่แน่นอนว่า ฟูนะฟู ให้มาเป็นแบบเทคโนโลยีแบบโดยรอบคันนะคะ ตัวไฟหน้าให้มาเป็นแบบ ไอ เอ็ม Vision นะคะ ไอ เอ็ม Vision ไฟหน้าดีไซน์มาสวยงามนะคะไฟ Daytime เป็นแบบ แอล อี ดี ลากเส้นยาวๆไปเลยทีเดียวขณะที่นะคะตัวล้ออัลลอยเองเนี่ยก็ ให้ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วมานะคะรัดด้วยยาง สองสามห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะคะ ขณะที่คาลิปเปอร์เบรกเนี่ยทำสีมานะเป็นสีแบบ สีส้มๆนะ สีเหมือนชานมนะ แล้วก็ให้มาเนี่ยเป็นของ Continental นะคะ ข้างในเนี่ย ขณะที่ตัวสีของเขาเองเนี่ยก็ ไม่ใช่สีดำนะที่คุณเห็นตรงนี้มันจะเป็นสีเหลือบๆนะฮะ ถ้าชมกันดีๆเนี่ยตรงนี้จะสีเหมือนม่วงๆเหลือบๆด้วยนะฮะห้องโดยสารก็ โอ้โหประตูเปิดโคตรกว้าง ประตูของ ไอ เอ็ม ซิก เนี่ยประตูเปิดเกือบเก้าสิบองศาเลยทีเดียวนะประตูเปิดกว้างมากนะ แล้วก็จอเนี่ยคุณเห็นไหม ยาวแบบยาวต่อเนื่องของจริงเลยนะ อยากให้พี่ช่างภาพเข้าไปถ่ายที่ด้านหลังนะที่ด้านหลังเบาะเลย อ่าแล้วก็ตรงกลางเห็นไหมฮะมี เป็นจอ ตรงกลางเนี่ย มีจอเป็นจอแบบทัชสกรีนนะคะ ปรับในเรื่องของไฟ ไฟหน้านะคะ ระบบ สั่งการพวกกระจกนะคะซึ่งกระจกของเขาเนี่ยทั้งสี่บานนะให้มาเป็นแบบไร้กรอบนะคะ กระจกไร้กรอบ โดยค่ะมือเปิดประตูมือจับเปิดประตูเห็นป่ะมือเปิดประตูตรงนี้ นี่เป็นปุ่มเปิดประตูนะคะ เบาะที่นั่งเนี่ยก็ขวาเป็นปรับเป็นแบบ ไฟฟ้าซ้ายก็ไฟฟ้าเหมือนกันเห็นป่ะ ไป เนี่ยมีไฟ ambient ด้วย สวยดีนะฮะไฟ ambient เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆตัวรถนะฮะภายในห้องโดยสารเนี่ยอยากจะแนะนำให้คุณคุณผู้ชมนะรับชมเลยจอเนี่ยโคตรใหญ่เลย แต่จอใหญ่อย่างเงี้ยถามว่ามันบังไหมสำหรับเกียวเกียวบอกแล้วนะว่าเกียวไม่ชอบใช่ไหมจอมันกระเดิดขึ้นมาแต่ตรงเนี้ยมันยาวใหญ่ยาวมากนะคะแล้วก็ตัวจอเนี่ยด้านหน้านะคะ ดีไซน์มาให้มีขนาดแบบ กว้างมาก ในขณะเดียวกันนะเรื่องของตรงเนี้ย สามารถกดดูได้แบบเห็นไหม ยังแบบยังไม่ค่อยตามนิ้วเท่าไหร่นะ ให้ชมนะคะแล้วก็ในส่วนของ เห็นไหมยังไม่ค่อยตามนิ้วแล้วนอกจากนี้นะในส่วนของการ ขับขี่เนี่ยหลายท่านนะอยากถามใช่ไหมว่ามันมีเรื่องของโหมดการขับขี่ เยอะแยะมากน้อยแค่ไหนมีนี่นะมีโหมด comfort เห็นป่ะ อ่ามีโหมด comfort นะคะตัวรถเนี่ยสามารถเลือกโหมดนะคะแล้วเนี่ยตอนนี้เข้าอยู่เกียร์ P ใช่ไหมคะ เลือกโหมดได้นี่มี comfort มีสปอร์ตมี normal แน่นอนนะคะและที่สำคัญเกียร์เนี่ยตำแหน่งเกียร์จะเป็นตำแหน่งเกียร์อยู่ด้านนี้ นะคะที่บริเวณมือเกียร์เนี่ย ด้านนี้นะคะด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นไฟเลี้ยวนะคะซึ่งถ้าเกิดคุณตบไฟเลี้ยวซ้ายเห็นไหม ไฟเลี้ยวซ้ายเนี่ยจอจะขึ้น เนาะ ชัดเนาะไฟเลี้ยวซ้ายจอขึ้นเนี่ยคุณเห็นไหม ชัดดีเนาะ ตัวกล้องเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณปลายกระจกมองข้างนะคะ ส่วนเลี้ยวขวาล่ะ เห็นไหมเลี้ยวขวาก็ขึ้นชัดเนาะ ประมาณนี้นะคะ จอกลางตรงนี้เนี่ยใช้ควบคุมนะตัว control เรื่องของไฟ เปิดปิดไฟหน้า auto นะคะเลือกได้เลย ในขณะเดียวกัน มีเรื่องของ กระจกนะปรับขึ้นลง ประมาณไหนนะเปิดได้ วันนี้มี Mirror Adjust ใช่ไหมคะตัวพับกระจกปรับกระจกใช่ไหมคะ ประมาณนี้มีอะไรอีก มีเรื่องของ Mirror Heat ด้วยนะไล่ฝ้านะคะเป็นกระจกไล่ฝ้า ซึ่งไล่ฝ้าเดี๋ยวก็จะอยู่ที่บริเวณเสา A นะคะนอกจากนี้มีอะไรอีกปรับพับกระจกนะคะมีให้เลือกเยอะแยะเลย door lock เนี่ย ตัวเบาะก็มีเนี่ยเห็นไหมให้พี่ช่างภาพถ่ายให้ดูเลย ปรับตำแหน่งเบาะนะคะ อย่างไรได้หมดคุณดูสิเห็นไหมเห็นไหม นี่อาจจะช้าๆสักนิดนึงแต่ก็ได้นะปรับได้ นอกจากนี้มีอะไรอีกนะเรื่องแอร์เรื่องอะไรเรื่อง sound ADAS เห็นไหม มีระบบ ADAS มี เอ ซี ซี นะ Autopilot ได้เลยเนื่องจากว่าตัวรถคันนี้มีกล้องโดยรอบคันเลยนะเป็นแบบ Autopilot นะ มีอะไรโอ้เยอะแยะอ่ะ โอ้อยากให้มาอยากให้มาขายจริงๆนะแล้วนอกจากนี้ขายแน่ๆนะเขาบอกแล้วว่าเอามาขายทำตลาดแน่ๆแต่เปิดให้จองสิทธิ์ก่อนนะคะมีนี่เรื่องของ Display มีเรื่องของ Sound General นะคะธรรมดาเลยมีอะไรบ้างปรับเป็นภาษาตอนนี้ยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะคะ เลือกภาษา General เนี่ยเลือกภาษา มีอะไรอีก Display หมดแล้วประมาณนี้นะแล้วก็ปรับในเรื่องของ Air นะคะ ปรับ Air เห็นเนาะปรับ Air เป็นแบบแยกโซนซ้ายและขวานะคะ ประมาณนี้ อ่า นี่แอปนะคะเป็นแอปของเขา ให้รวมให้ดูภาพรวมนะคะรองรับ Android Auto Apple CarPlay นะคะ YouTube ดูได้เห็นไหม TikTok Spotify นะคะ ครบครัน อ่าตรงนี้เป็นหน้าโฮมนะคะ เห็นตัวรถเปิดไฟเลี้ยวอยู่ประมาณนี้ ให้ชมกันด้านหน้ามี Wireless Charger มาให้นะหนึ่งช่องประมาณนี้นะคะ มีช่องวางแก้วน้ำ อ่าตรงนี้สกอร์นะด้านซ้ายมือก็เป็นแบบ ลูดเปิดเสียงปิดเสียงนะคะแล้วก็ด้านหลังของวงพวงมาลัยเนี่ยจะมี paddle shift มาให้ด้วยนะคะ ด้านหลังมี paddle shift มาให้นะ นี่มีถ่ายรูปเนี่ย ตรงนี้ได้ด้วยเนี่ยตรงเนี้ย ถ่ายรูปภายในรถได้ด้วยเห็นเนาะ สั่งสั่งแบบได้มือเห็นนะ แล้วนอกจากนี้นะตัวรถยังมีตัวจับตาเหมือนกับ Maxus เจ็ด Maxus Maxus เก้า เนี่ยตรงนี้อยู่ตรงเสา A นะคะ จับการขับขี่จับบุคลิกของคุณจับท่าทางของคุณนะเวลาคุณง่วงนอนอะไรเงี้ยนี่จับตรงนี้กล้องอยู่นี่นะคะ อยากให้มาขายอ่ะ นี่นี่ กล้องหลังกล้องหลังเพียงแค่คุณลูด เห็นไหมกล้องหลังเห็นยัง กล้องหลังนะคะ ลูดสกอร์ที่แป้นด้านขวามือลูดขึ้นนะขึ้นกล้องหลัง เอม่านบังแดดนะคะซ้ายขวา ให้มาเป็นไฟ ห้องโดยสารตอนหลังเนี่ยก็ โอโถงกว้างขวางเนอะ คุณดูสิ เอนนอนแบบโหสบายเลยอะนะคะห้องโดยสารตอนหลังกว้างมากๆนะคะแล้วก็ วัสดุตัวหุ้มเบาะเนี่ยวัสดุที่ใช้เนี่ย นุ่มอ่ะ แล้วคุณดูสิมีคำว่า ไอ เอ็ม Max ด้วยนะคะตัวนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนเป็นแมกเนตนะคะใช้แปะโทรศัพท์มือถือได้ตัวนี้จะเป็นเหมือนแม่เหล็กนะคะตรงนี้เลยนะ นอกจากนี้นะคะที่บริเวณที่ บานประตูนะคะเขาก็จะมีเป็นช่องเปิดประตูให้นะทั้งเป็นแบบไฟฟ้าแล้วก็เป็นแบบแมนนวลที่อยู่ด้านล่างนะคะ ใช้ดึงเอาเห็นไหม นี่นะ ดึงเอานะคะเป็นแบบไฟฟ้าก็ได้เป็นแบบแมนนวลก็ได้นะ นอกจากนี้เนี่ยตัวรถ ห้องโดยสารตอนหลังก็จะมีเป็นช่องแบบแอร์เวนต์เป่าเข่ามาให้ด้วยนะคะเดี๋ยวพี่เกียวขอขยับให้ดูนะ นี่แอร์เวนต์เป่าเข่ามาให้สองช่องนะคะแล้วก็มีช่อง ยู เอส บี Type C มาให้อยู่ที่ด้านล่างนะ ยู เอส บี Type C อยู่ด้านล่างที่เท้าแขนประมาณนี้นะพาชมกันคร่าวๆ ช่องเสียบช่องวางแก้วน้ำนะวัสดุแบบ เนียนดีจังเลยนุ่มนะคะ หมอนรองศีรษะโอเคเลยได้รูป ให้มาสามใบนะหมอนรองศีรษะ แล้วก็ผิวสัมผัสดีมากนะคะ เช่นเดียวกันสำหรับด้านซ้ายมือเนี่ยตัวที่เป็นด้านหลังของเบาะเนี่ยใช่ไหมเขาให้มาเป็นแบบแมกเนตด้านขวาเขาก็มีนะคะ ก็เอาไว้ใช้แปะ แปะพวกโทรศัพท์มือถือได้นะคะ นะท้ายรถให้ชมท้ายรถกันนะคะ เซ็นเซอร์หกจุดเหมือนกัน กับด้านหน้าแล้วก็มีกล้อง หลังนะเตี้ยๆสักนิดนึงตัวนี้เป็นแบตเจ็ดสิบห้าพูดได้เลย
สิ่งที่มันต่างก็คือหลักๆเลยนะ มันให้ใกล้เคียงกันมากพี่ ถ้าหลักๆเลยหนึ่งแบตเจ็ดสิบห้ากับแบตร้อย
อืม
นะ มอเตอร์เดี่ยวกับมอเตอร์คู่
อืม
มอเตอร์เดี่ยวสามร้อยสี่สิบห้าแรงม้า มอเตอร์คู่เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดแรงม้าแรงบิดแปดร้อยนิวตันเมตร
อืม อืม
นะครับ แล้วก็เลี้ยวสี่ล้อทั้งคู่
เลี้ยวสี่ล้อใช่ตอนที่ present เออใช่ใช่
เลี้ยวสี่ล้อเลี้ยวสี่ล้อ คิดว่าถ้าไม่ผิดพลาด crab mode มา โหมดที่แบบจอดแบบเลี้ยวอ่าแบบเลี้ยวแบบปูอ่ะทะแยงทะแยงเข้ามี
จอดข้างๆอ่าจอดแบบ อ่าใช่ เดินแบบข้างๆอ่ะแบบปูอ่ะได้มีหน้า
ใช่มีนะครับแล้วก็เอ่อสิ่งที่ต่างกันจะโช้คถุงลมอีกอย่างหนึ่งล้อยี่อันนี้ยี่สิบคันนู้นยี่สิบเอ็ด
อ่าฮะ ยี่สิบ ตัวนู้นยี่สิบเอ็ดอ่าเอาไม่เป็นไร
ได้แล้ว ได้ แล้วก็เบรกคอนติผลิตให้
ใช่เป็นเบรกของคอนติ
ทั้งเบรกและก็คาลิปเปอร์
ใช่ใช่ใช่
คอนติผลิตให้
เออใช่มันเป็นสีส้มๆแล้วมันขึ้นคำว่า Continental
ช่วงล่างอะไหล่ชิ้นส่วนที่เป็นช่วงล่างมอนโรผลิตให้
โอ้ช่วงล่างของมอนโรด้วย
ซึ่งมอนโรเขาก็ผลิต โอ อี เอ็ม ให้เบนซ์ บี เอ็ม Lexus อะไรพวกนี้นะครับ
รถแบรนด์ยุโรปใช้เยอะมากสำหรับแบรนด์นี้
ใช่ใช่ ใช่
ตัวรถนี่ยังไม่ได้จำหน่ายเป็นทางการนะคะ
ใช่รอปีหน้า
ต้องรอเป็นปีหน้าโดยประมาณเนาะ
ใช่ใช่
ก็ปีหน้าก็ประมาณเดือนมีนาเมษาประมาณนี้แหละ
ประมาณมอเตอร์โชว์ มอเตอร์โชว์
แต่เขาบอกก่อนว่ามีการจองสิทธิ์
ใช่
เป็นการจองสิทธิ์
เราก็จะแจ้งข่าวอัปเดต
ใช่เขาจะแบบให้เราลงทะเบียนแล้วก็อัปเดต พออัปเดตเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะแจ้งเราตลอดเลยไปทดลองขับไหม
ใช่
ไปลงทะเบียนไว้ไม่มีค่าใช้จ่าย
แล้วก็เทคโนโลยีตัวนี้แรงดันไฟ สี่ร้อย โวลต์ ตัวนู้น
ค่ะ
เก้าร้อย โวลต์ เก้าร้อย โวลต์ ก็คือรองรับการชาร์จอนาคตถ้าตู้มี สี่ร้อย กิโลวัตต์ สิบห้า นาที ห้าร้อย กิโล
แป๊บเดียว
ห้า นาที สองร้อย กิโล
รุ่นท็อป บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ
ไม่ข้ามสองล้าน
อ่ะเขาบอกเองแล้วนะว่าไม่ข้ามสองล้านชัวร์ๆน่าสนใจมากๆสำหรับ
คร่าวคร่าวคร่าว
ไอ เอ็ม ซิก คร่าวๆนะจ๊ะ
ตัวท็อปไม่ข้ามสอง
ตัวท็อปไม่ข้ามสองล้านก็ฝากไว้แล้วกันเนาะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณครับตัวนี้เป็น รุ่นท็อปนะคะรุ่นนี้ ตามที่น้องแจ้งไว้เลยนะตัวนี้เป็นรุ่นท็อปมีความแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยลายล้อนะคะจะไม่เหมือนกับตัวที่เรารีวิวกัน ซึ่งตัวที่เรารีวิวกันเป็นตัวสีดำเนี่ยลายล้อก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งร้อยยี่สิบนะแต่สำหรับตัวนี้เนี่ย จะเป็นยางพิลารี่นะคะ ใส่ล้อ ยี่สิบเอ็ด วันนี้นำตัวนี้มานะให้รับชมนะคะ แล้วก็จำหน่ายกันภายในงานนะคะนอกจากนี้เนี่ยยังมีนะด้านบนนะเป็นสีใหม่นะ ตัวนี้ CYBERSTER สีใหม่นะคะ หลังคาแดง สีสวยจัง นะคะ นะปีกเปิดประตูเป็นแบบปีกนกนะคะ อ่าสวยงาม ไฟท้ายเป็นลูกศรสวยเนาะ
นอกจากนี้นะในบูธก็ยังมี MG 5 Pro นะคะ เอ็ม จี สี่ MG Maxus เซเว่น นะคะนำมาจำหน่ายกันเต็มพื้นที่นะคะและสำหรับในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด หรือ Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยทาง MG เขามีแคมเปญพิเศษมาให้ด้วยนะคะนั่นก็คือแคมเปญ New Year Super Deal นะคะเห็นบอกว่าดอกเบี้ยเนี่ยมีเริ่มต้นแบบพิเศษสุดๆเลยนะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ และที่สำคัญคือผ่อนได้นานสูงสุดถึง ห้า ปีนะคะรวมถึงข้อเสนอช่วยผ่อนสูงสุดถึง ห้าพัน บาทนะ นานถึง ยี่สิบ เดือน โอ้ย จะบอกค่ะว่าแคมเปญเขาเยอะมากๆนะคะ
อันนี้เป็น All New MG สาม Hybrid Plus เนี่ยที่เกียวเคยรีวิวไปแล้วนะคะ และเนี่ยคือรถที่ ได้รับความไว้วางใจนะจากบรรดาสื่อมวลชนเนี่ยที่ ไปทดลองขับ ขับดีจริงๆ จะบอกว่าพี่เกียวยังอยากได้เลยนะจ๊ะ ก็ฝากไว้อีกคันนึงนะสำหรับ New เอ็ม จี สาม All New MG สาม Hybrid Plus คันนี้ค่ะ พาชมบูธ MG กันเรียบร้อยแล้วนะรวมถึงตัวแคมเปญของทางบูธนะเกียวรายงานเกียวเหลาไปหมดแล้วนะเอาเป็นว่าค่ะ ภายในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด อย่าลืมแวะมาเยี่ยมชมบูธ MG กันนะปีนี้บอกแล้วนะ ไอ เอ็ม ซิกซ์ น่าสนใจมากๆนะที่อยู่ด้านหลังเกียวเนี่ยตัวเนี้ยรุ่นท็อปนะอ่ะเอาเป็นว่าเทปนี้เกียวขอบพระคุณมากๆนะที่ติดตามกันตั้งแต่ต้นจนจบค่ะ เทปต่อไปจะพาไปรับชมรถยนต์รุ่นใดยี่ห้อใดฝากติดตามด้วยนะเทปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ